สวัสดีครับพบกับผม Top อี อาร์ Slow Life นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase นะครับ ก็ตอนที่แล้วเล่นเป็นแมวไปแล้วโดนหนูลุมนะครับวันนี้จะมาเล่นเป็นหนูบ้างนะครับผม มา โอ้โฆษณาอะไรเยอะจังเลย ไป ก็เลือกเป็นหนูครับ เจอรี่เมาส์ โอ้โห ขณะนี้มีหนูจำนวนมากแนะนำเป็นแมวจับงูคู่ง่ายขึ้น มีคนเล่นเป็นหนูอ่ะ เล่นหนูเหมือนเดิม จับคู่ ดูได้จับนานไหม ไม่เห็นนานน่ะ หลอกนี่หว่า โอ้ หลอกหลอก ไม่ค่อยมีคนเล่นเป็นแมวนะ เพราะว่ามันโดดเดี่ยว <laughs> เจอรี่ มันก็รอเวลา อ่ะ แมวล็อกละ นี่ก็รอโหลดนะครับ ร้อย นี่คือเด่นสุดนี่คือหมายถึงว่า เล่นเทพว่างั้นเถอะ ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะครับ
Tom and Jerry Chase.
Welcome to ตามหาชีสและเค้ก สอดเริ่มการสอดแนมแล้วก็ไปบังคับ จรวดหนูครับ เพื่อเอาไปสำรวจ
The cat is on site.
ปั๊บ แล้วก็สำรวจ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่เราอยู่นี่ปั๊บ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 ตึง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 เฮ้ย แมวอยู่บนนั้น ชีสอยู่ตรงไหน จรวดจรวด จรวด ห้องนี้มีอะไรบ้าง โอ้โดดโคตรสูง โอ้ อ๋อที่นอน เตียงที่นอน นอกบ้าน เรามาที่นอกบ้าน ลงหลังคาไป ปั๊บ ตรงนี้ไม่มีชีส ข้างนอกบ้านไม่มีชีสเลย ไม่เห็นเจออะไรนู่น อยู่ข้างบนนู่น
Move out and grab the cheese.
แวบโอ้โห วาร์ปได้ด้วย อัพ ขนชีสให้ได้ห้าชิ้น นี่คือ เออตีนแตก ทุบตีนแตก ฟึบ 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 ไปหาชีสกันครับ ชีสอยู่ไหนเออชีสอยู่ไหนโอ้ยไปข้างล่างก็ได้นี่ ข้างล่างก็มีนี่
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เสียงจากเจ้าแมว ว้าย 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 เฮ้ยข้างนอกมี อ้าว
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ไปเพื่อนดัน ไปเพื่อนดันชีสเข้าบ้าน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
อ่า เฮ้ยเพื่อนมีข้างนอกอยู่หนึ่งชิ้น ถืออาวุธไปโอ้โหนี่คือจรวด อ้าวทางไหนวะ นี่ไงชีสของข้า บุ้ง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 มาแล้วมาแล้ว แมวโง่ เหมียวเหมียวโง่เข้ารูนี้ได้ไหมไม่ได้ต้องไปเข้ารูใหม่ แมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียว ตุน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 มาแล้ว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  แล้วมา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 แล้ว
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
โอ้ยรูไหนโอ้ยรูข้างล่างมีรูข้างล่างมีรูข้างล่าง บ้านนี้ช่างกว้างยิ่งนัก ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ยมาเลย เอามาจุดพลุว่ะ มาจุดอ้าวอ้าวอ้าวงงแมวงงอ้าวงงเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาตบเราแล้ว ไม่สนไม่สน ไม่สน ไม่สน ไม่สนมาตบไม่โดนโอ้ยโอ้ยมันจะโดนจับ โดนจับ โอ้ยมึนมึนมึนเฮ้ยเฮ้ย
A wall crack has appeared.
เจาะรูหนูเพื่อหนี เจาะไงอะ โอ้โหระเบิด โอ้มันจุดพลุเมื่อกี้โอ้ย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 เฮ้ยโดนจับโดนจับโดนจับโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 มึน โอ้ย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 มันจะจับไหม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยกินอาหาร แอบเรียบร้อย กินอาหาร กินทำไม เก็บ เจาะรูเพื่อหนี นี่เนี่ย นี่เนี่ย เจ้าแมวเหมียว โอ้ย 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 มันจะจับหนูแล้ว โอ้ย โดนจับ โดนจับ กดไง กดปุ่ม ดิ้นรน กดปุ่ม หนูชนะ โห ไวมากเกมนี้ คือหนูเป็นงานมากครับเกมนี้ จบลงแล้ว <laughs> ไวมากเลย ครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ เกมนี้จบอย่างรวดเร็ว